สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน Hello everyone. มื้อนี้อันมากินซี้นทอดอีกแล้วเนาะพวกเจ้าเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายว่าสิซี้นทอดแล้วสิตำบักถั่ว หากยังบ่ได้ไปเบิ่งหลังบ้านซ้ำว่ามีหมักถั่วพอบ่พอสิตำกับเนาะ ซี้นนี่บ่ได้ข้อยบ่ได้ตากแห้งซ้ำเด้อเด้อพวกเจ้าเด้อ อันนั้นขี้คร้านตากแห้งก็เลยมีแต่เอือบเอือบแล้วก็อันเอามาทอดเลยนี่เด้อเอือบจังซี่แหละ เอือบใส่ผักตำใส่ผักเทียมหัวฉิงไค ใส่อันน่ะ แป้งนัว เกลือ น้ำปลา ใส่ซอสหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็มาทอดรสทอดกินกันเนาะ บ่ได้ไปอันน่ะว่าสิออกไปเบิ่งเห็ดบ่แม่นบ่ได้ไปดอกนี่แหละหลังจากแล้วนี้อาจสิไปเบิ่งเห็ดฝนตกสามมื้อเรียนติดกันเลยพวกเจ้า ฝนตกสามมื้อเรียนติดเลย อันเลยบ่ได้ไปป่าเห็ดนี่หาก็มาหยุดแต่เช้านี่ค่ะจังว่าป่ามันเริ่มแห้งละ หากะหากะหากะหยุดวังเช้านี้บ่ฮู้ว่าสิได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิตกอีกมื้ออื่น มื้อหือ ตกเบิดทิศนี่แหล้วพวกเจ้าจังว่าข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยสิได้หรือบ่อัน คันบ่ละย้านมันตกแล้วพุ่นน่ะเนาะคิดว่าเห็ด เห็ดอันคอนสนหรือว่าเห็ดปวกอเมริกานั่นแหละก็สิเกิดอีกเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ เป็นเงียบอยู่ เงียบย้อนหยังไปเช็กเบิ่งแล้วมื้อนั้นบ่เห็นมีหยังหลังจากเขาเอามาหั้นแล้วมันก็เลยเงียบเนาะคนก็ไปหลายแด่ คนน่ะมักกินเห็ดเห็ดอัน อันนี้แหละ คอนสนน้ำผึ้งนี่แหละพวกเจ้า หรือว่าเห็ดปวกอเมริกานี่แหละแต่คนแถวเขากินบ้านข้อยนี่เขาบ่เอิ้นดอกคอนสนน้ำผึ้ง เขาก็เห็ดปวกเห็ดปวกเขาว่าเห็ดปวกออกแล้วเด้อพี่น้องเห็ดปวกออกแล้วเขาก็แล่นไปแล้วเนาะ แต่มันก็เลยอยู่ในปากในคอเลยว่าเห็ดปวกเห็ดปวกที่ใดแต่ว่านั่นเห็ดปวกมันกันเบิดแบบที่ซะ ดูกดบกบกบกบโอ้ย ลองดู ทอดแบบที่บ่ได้ตากแห้งมันสิโอเคโอหนอบ่โอ้คักเดี๋ยวพระเจ้าเพิ่นเลยนะ ตัวสุกก็สุกพุ่นนะ อือ อ้าแซ่บหวาน คือแดดออกแล้วซั่นนะ อืม โอ้ทอดแบบสิก็เป็นตาแซ่บพวกเจ้าเอ้ย ถ้าทอดให้มันแห้งๆซะก่อนให้จั่งเอาออก บ่ได้ตากแห้งตากแห้งอิหยังเลย ทอดให้มันแห้งๆแล้วค่อยเอาออกเนาะ อืม สีเหลืองอ้อยๆ เหลืองบ่หรือสีหยังบ่ล่ะนะ บ่เหลืองดอกเว้าไปละเหลืองว่าซั่น อือพระเจ้า นี่ ยังเห็นฝนจับอยู่ในใบอันต้นมะฮุ่งก็อยู่นี่ต้นมะฮุ่งข่อย ต้นอัน หยังเกาะ โอ้ย ต้นพิสังบัดนี่ผักคะข่อยชะอมข่อยนี่พวกเจ้า ชะอม ต้นผักคะ ต้นมะฮุ่ง อันนี้มะเพ็ด คือเก่านั่นแหละนี่เด้สมสวนหน่อยหนึ่งเนาะนี่เด้ มะเพ็ดอยู่สวนข่อยนี่ ต้นนี้งามงาม นี่ บ่มีเห็ดให้เบิ่งก็มาเบิ่งสวนข่อยนี่ซะก่อนเนาะพวกเจ้าเนาะเด้มักถั่ว มันสิได้พอต่ำอยู่บ่ล่ะนี่หั่น เอ้ย มันเหี่ยนเบิดแล้วพวกเจ้าเอ้ยมันสิหนาวฮอดยามหนาวล่ะนี่ ก็เริ่มเหี่ยนเริ่มหยังเบิดละหั่นเด้ เด้ยังหน่วยน้อยๆยังบ่ทันใหญ่ซ้ำนี่เด้ เด้ก็สิพอต่ำอยู่ เฮาก็สิบ่ฮู้สิเก็บบ่ล่ะล่ะนะคือยังน้อยแท้ให้มันใหญ่ก่อนบ่เจ้าก็สิกินทอดซี้นเฮ็ดแจ่วให้เขา ลูกจ้ำเอาแล้วก็แล้วบ่ คานออกไปตลาดว่าจังหวะนี่เด้ เด้ถั่วหลายอยู่นี่เด้ก็สิพอต่ำอยู่เนาะพวกเจ้าเนาะพุ่นเด้ เด็ดเอาตัวหน่วยใหญ่เนาะก็สิพอต่ำอยู่เนาะ บ่มีอันเด้เด้ อันเด้ อีกอยู่หั่นเออ ก็สิได้อยู่วังสามสิบหมากนี่แหละคันปิดออกมากันนี่เด้อันเด้ อันเด้ นี่ ผักขะแยงนี่ก็ปลูก มีแต่ปิดเอาอยู่นี่แหละพวกเจ้าเนาะเอาไปใส่แกงไปใส่หยังก็พอแกงอยู่ก็พอได้กินอยู่เฮาปลูกก็ได้ต้นมักเล่นก็ได้ลามลงมาพี่นี่ เต็มเบิดเลยนี่พวกเจ้าหมากนี่เห็นดิ เห็นบ่ หมากเป็นพั่วเป็นพั่วอยู่นี่ นี่ เป็นพั่วอยู่หนาปึกอยู่หนาปึกอยู่คือเก่าละหมากมันนั่นดิ นี่หลายอยู่นี่ มันลมพัดมันมันแล้วมานอนละแง่งอยู่จังซี่ ส่วนพ่อใหญ่บ้านเราอัน แปลงแต่งใหม่ในเนาะเลย ดอกไม้ข่อย เด้ยิบยิบลงมาอีกแล้วฝนเนี่ยบ่ได้ไปแล้วแหละเบิ่งเฮ็ดพวกเจ้าเอ้ยยิบลงมาอีกละ ดอกไม้หน้าบ้านข่อยมาฮอดพี่เนาะ อันเด้ ดอกดาวเรืองสีนี่งามงามเลยพวกเจ้าเด้อนี่เด้ นี่อันนี้กำลังโป่งนี่นี่ ว่ามันกำลังโป่งดอกใหญ่ละนี่นี่งามงามดาวเรืองนี่ สมดาวเรืองอีกเนาะพวกเจ้าเนาะ นี่มันมาฮอดพี่ มาฮอดพี่นี่ ไปติดตาม บัดนี้ลมพายุมันเฮ็ดเวียกดาวเรืองข่อยมาเบิ่งพี่พวกเจ้าหักลงเบิดพี่นะ นี่เขามาเอาขี้เหงื่อแล้วมื้อนี้ ซุมนี่เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วแต่ว่ามันหักลงเบิดนี่เด้ อันนี้หักเบิดนี่นะหักลงจนเบิดเลยนี่เด้ เห็นบ่ มันสิยาวจนไปฮอดหลุมพุ่นข่อยปลูกจนสุดหน้าบ้านเขาเลย แต่หน้าบ้านเขาสุดเลยเห็นบ่ นี่เป็นหัวสิงไคหัวสิงไคเพิ่นมาปลูกไว้หน้าบ้านดีว่าซั่นนี่เห็นบ่ดาวเรืองข่อยนี่ These are my flower in the front yard, you guys, but it's falling all falling down because of the thunders and the rain. Some of them already dead, but uh, I'm just saying that it's มันฝนแฮงลมแฮงแล้วก็เจ้าหักลงเบิดเลยนี่หน้าบ้านข่อยแหละ บ้าน neighborhood อันนี้แถวบ้านข่อยอยู่เนาะข่อยอยู่รัฐอันนาอันรัฐอันนา Providence Rhode Island เด้อเจ้าเด้อ I'm the state of Rhode Island, you guys. Providence, Rhode Island นี่ State of Rhode Island. นี่.